สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะพามาดู การทำงานของตัวนี้ครับ มอเตอร์ตามดาวนะครับ ที่เขาบอกว่ามันตามดาวเนี่ยมันตามอย่างไร มันทำงานอย่างไรนะครับ ส่วนวิธีการ ประกอบติดตั้งอันนี้คงจะไม่ลงลึกมาก คงจะ ให้ขึ้นอยู่กับแต่ละยี่ห้อที่ ว่ากันตามคู่มือนะซึ่งมันก็จริงๆมันก็คล้ายๆกัน ถ้าเกิดติดตั้งตัวหนึ่งเป็นเนี่ย ตัวอื่นยี่ห้ออื่นก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูว่ามันทำงานอย่างไรนะครับ นี้ตัวมอเตอร์เนี่ย อันนี้เป็นยกตัวอย่างมอเตอร์ตามดาวแบบแกนเดียวนะครับ ที่ใช้กับขาตั้งกล้องแบบ Equatorial หรือ EQ นั่นเองนะครับ นี่ก็ต้องอธิบายก่อนว่า เวลาเราดูดาวสักดวงหนึ่งเนี่ย เราก็จะหันกล้องอยู่2แกนเนาะ แกนตั้ง ก็คือแกน RA นะครับ แล้วก็แกนนอน ก็คือแกน DEC นะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราเจอดาวเป้าหมายแล้วหนึ่งดวงแล้วเราก็หันตามแบบนี้ หันตามแกนตามอะไรที่ก็ว่าไปจนเจอนะครับ แล้วเราจะ ล็อกแกน DEC ไว้ให้แน่นเลย เราจะไม่ได้ เปลี่ยนแกนนี้แล้ว เพราะว่าปกติ ตามการเคลื่อนที่ของดาวบนท้องฟ้าเนี่ย มันจะเคลื่อนที่จาก ทิศตะวันออกข้ามหัวเราผ่านส่วนโค้งบนท้องฟ้าไปอย่างทิศตะวันตกใช่ไหมครับ ดังนั้น การจะมองดาวสักดวงหนึ่งเนี่ย ไอ้แกนซ้ายขวาเนี่ยแกนนอนเนี่ยมันไม่เคลื่อนแล้วนะครับ แต่ดาวมันจะเคลื่อนตามแกนนี้ เนี่ยแกน RA เนี่ยแกนแนวตั้งเนี่ย นะครับ ดังนั้นสิ่งถ้าเราจะให้ดาวมันอยู่ในช่องมองเราตลอดเนี่ย เราก็ต้องหันกล้อง แบบนี้ หันกล้องตามไปแบบนี้ ใช่ไหมครับนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่มอเตอร์ตามดาวแบบแกนเดียวเนี้ยมันทำงาน มอเตอร์นี้ติดตั้งอยู่กับก้านเห็นไหมเห็นก้านไหม ก้านที่เชื่อมต่ออยู่กับ กลไกที่ใช้หมุนแกน RA เนี่ย เป็นเฟืองแบบนี้ ก็เป็นแกนเดียวกันกับที่เราปรับละเอียดแกนตั้งแบบนี้ นะครับ พอเราเปิดมอเตอร์ปุ๊บเนี่ย ไอ้ก้านที่ หมุนแกน RA เนี่ยมันก็จะหมุน แบบนี้ มันก็จะหมุนเองแบบนี้ กล้องก็จะตามดาวที่เราดูอยู่แบบนี้ มันก็จะค่อยๆหมุนขึ้นแบบนี้ อันนี้คือเราเปิดมอเตอร์มันทำงานแบบนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างการทำงานแบบ มอเตอร์ตามดาวแบบแกนเดียว เดี๋ยวมา เปิดมอเตอร์ให้ดูนะครับ ก็จะมีเสียงดังให้พอรำคาญเล็กน้อยนะครับ มาดูครับว่าแกนเราจะหมุนอย่างไรนะ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นการทำงานของมอเตอร์ตามดาวแบบแกนเดียว ก็คือมันจะหมุนแกนตั้งแกน RA แบบนี้ให้เรานะครับ แบบอย่างเงี้ย ให้เรา ทำให้ดาวเนี่ยมันอยู่ในช่องมองตลอดเวลานั่นเองนะครับ ก็โอเคครับ นี่ก็เป็นการทำงานของมอเตอร์ตามดาวนะครับ ใครที่มีข้อสงสัยอะไรนะครับ อยากถามอะไรหรือพูดคุยแลกเปลี่ยนอะไรอย่างไรนะครับ ก็คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมครับ ชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike ครับอยากดูต่อกดติดตามครับ ขอบคุณครับ